สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆห้องสับปะรดทุกๆคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูแหววในวันพฤหัสบดีสีส้มนะคะวันนี้คุณครูแหววมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ เด็กๆอย่าลืมฟังนะเพลงที่ครูแหววร้องเกี่ยวกับอะไร พร้อมใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ วงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน เพลงที่ครูแหววร้องเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงใช่ไหมคะวันนี้คุณครูแหววมีรูปร่างรูปทรงต่างๆมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะรูปร่างรูปทรงรูปแรกก็คือ วงกลมค่ะเด็กๆเด็กๆเห็นวงกลมไหมคะ อ่าใช่แล้วค่ะวงกลม แล้วก็รูปภาพที่สองสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะเด็กๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะคุณครูแหววบอกแล้วว่าอ่าเส้นนะคะมารวมกันมันจะเท่ากันหมดเลยนะคะสี่เส้นเลยนะคะมารวมกันส่วนสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีความกว้างความยาวไม่เท่ากันนะคะสามเหลี่ยม อ่าสามเหลี่ยมนะคะก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะอ่าสามเหลี่ยมใช่ไหมคะสามเหลี่ยมแล้วที่สังเกตได้นะคะก็จะเป็นหลังคาบ้าน ใช่ไหมคะแล้วก็อะไรนะที่เด็กๆชอบทาน พิซซ่าเด็กๆลองไปสังเกตดูนะคะว่าที่บ้านของเด็กๆบริเวณรอบบ้านของเด็กๆหรือในบ้านของเด็กๆมีรูปทรงอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าสามเหลี่ยมนะคะเด็กๆนะคะแล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้ครูแหววดูบ้างนะคะว่าที่บ้านของเด็กๆมีรูปทรงอะไรบ้างแต่ถ้าเด็กๆนะคะลองใช้นิ้วอ่าชูมือขึ้นมานะคะแล้วลองวาดดูวงกลม วงกลมเหมือนวงล้อเด็กๆทำแบบนี้นะคะเด็กๆอ่าโค้งค่ะแล้วก็มาชนกันก็จะเป็นวงกลมใช่ไหมคะสามเหลี่ยมค่ะขีดเส้นด้วยชุบ ลากลงค่ะชุบแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งตรงข้างล่างเด็กๆลองไปฝึกดูนะคะ อ่าแล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนเพลงที่ครูแหววลองให้เด็กๆฟังเมื่อกี้ด้วยนะคะรูปร่างรูปทรงค่ะเด็กๆวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ